ษารากฟันเสร็จแล้วแต่ฟันยังโยกมันยังไงคะหมอ ต้องตอบว่ามันเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าการรักษา2อันนี้มันรักษาคนละตำแหน่งกัน การรักษารากฟันจะเป็นการทำความสะอาดตัวโพรงประสาทฟันด้านในตรงนี้สีน้ำตาล ตอนแรกมีเชื้อโรคเข้าไปจากการผุเข้าไปจนถึงโพรงประสาทฟันนะคะทำให้เกิดอาการปวด การรักษารากฟันก็คือจะเอาเครื่องมือเข้าไปทำความสะอาดด้านในตรงนี้ค่ะ หลังจากการอักเสบติดเชื้อหายแล้วก็จะอุดเป็นวัสดุอุดอื่นๆเข้าไป รักษารากฟันเสร็จก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ หลังจากรักษารากฟันเสร็จก็อาจจะต้องทำครอบฟันด้านบนอีกทีนึง การที่เราฟันโยกส่วนมากหลักๆ มันเกิดจากกระดูกรอบปลายรากฟันของเราค่ะ มันหายไป อารมณ์เหมือนต้นไม้ไม่มีดินล้อมรอบปลายรากค่ะ ต้นไม้มันก็จะโยกโคลนเคนใช่ไหมฟันปกติลักษณะกระดูกเขาจะหุ้มรอบปลายรากฟันอย่างเงี้ยค่ะ รอบๆทั้งหมดสาเหตุหลักๆที่ทำให้กระดูกละลายไปส่วนมากมาจากหินปูน ซึ่งถ้ามีหินปูนมาเกาะรอบรากฟันแบบนี้นะคะทำให้เกิดการอักเสบเหงือกอักเสบทำให้กระดูกตรงนี้มันละลายออกไป จากภาพนี้จะเห็นชัดเลย ด้านนี้คือกระดูกปกติ ด้านนี้คือกระดูกที่ละลายออกไป ซึ่งกลับมาที่คำถามนี้นะคะ รักษารากฟันแล้วฟันยังโยกเกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะการรักษารากฟันเรารักษารากฟันข้างใน ไม่ได้ทำให้กระดูกรอบๆรากฟันที่หายไปอะค่ะ กลับขึ้นมา ทีนี้เวลาหมอประเมินนะคะ ก็จะดูว่ามันโยกมากไหมถ้ามันโยกไม่มาก ยังพอที่จะเก็บได้ แล้วยังต้องรักษารากฟันก็จะส่งรักษารากฟันค่ะ ร่วมกับการรักษาโรคปริทันหรือว่าโรคเหงือกเพิ่มเติม ซึ่งการรักษาโรคเหงือกก็จะเป็นพวกเกลารากฟันขูดหินปูนประมาณนี้นะคะ หวังว่าคงจะตอบข้อสงสัยได้นะคะ วันนี้ก็ไปแล้วเหมือนเดิมค่ะถ้ามีปัญหาปรึกษาหมอณัฐคุณนะคะ บ๊ายบาย